ก้องซด
พชร์มู
สวัสดีค่ะ ก้องซดพชร์มูนะคะ วันนี้ค่ะมาพบกับมาวินนะคะ พี่ก้องปิยะค่ะ ไปตักน้ำแข็งอยู่ เพราะวันนี้ค่ะเราจะมานำเสนอนะคะของสดอร่อยๆนะคะ เป็นขนมหวานสั่งตรงจากเชียงใหม่เลยค่ะ ต้องบอกเลยว่าร้านนี้นะคะ ชื่อร้านขนมแม่ แล้วตอนนี้ค่ะมาวินอยู่กับคุณเบิร์ตค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
เจ้าของนะคะต้องบอกเลยว่าตอนนี้นะคะเอ่อแฟรนไชส์ก็มีเนาะ
ครับ
ร้านขนมแม่นี่คือตอนนี้มีมีกี่สาขาแล้วพี่เบิร์ต
มีทั้งหมดสามสิบสามสาขาทั่วประเทศครับแล้วก็จะมีอีกหนึ่งสาขาที่จะเปิดในต่างประเทศครับ
เยอะมากก็คือตรงด้านหน้าตอนนี้นะคะ
ครับ
มีทั้งขนมไทย น้ำแข็งใสมีหมด
ครับไอศครีม
เนี่ย ไอศครีมอีก homemade หมดเลยนะคะ
ครับ
คุณผู้ชมค่ะนี่ตอนนี้พี่ก้องไปเอาถ้วยอยู่ <laughs> เพราะว่าต้องมาตักชิมแน่นอนเพราะของน่าทานมาก ต้องบอกก่อนนะคะว่าร้านขนมแม่นะคะเป็นเอ่อขนมไทยนะสไตล์มินิมอลเน้นความสดใสนะคะ
ครับ
แล้วก็หวานน้อยแต่อร่อยมาก
ใช่ครับ
อ่าจุดกำเนิดค่ะพี่เบิร์ตค่ะร้านนี้เริ่มต้นยังไง เพราะว่าได้ข่าวว่าพี่เบิร์ตเนี่ยทำงานประจำมาก่อนยอมลาออกเลยอะมาแล้ว
จริงเหรอพี่เบิร์ดขาว้าย
<laughs> ครับสวัสดีครับ
ตายแล้ว
ไปตักน้ำแข็งมา
ไปไปซุปตาลันมาค่ะ
ซุปตารัน
ไปสำรวจเส้นทางของซุปตาลันมาแล้วอู้ตายกว่าจะถึง
อ่า จะมี
ไปสำรวจเส้นทางการเดินทางของซุปตาลันมาค่ะคุณน้อง
จะมีการวิ่งค่ะกับซุปตาวันที่เจ็ดธันวานี้นะคะ แต่ตอนนี้
อ่า อุ้ยมีของเยอะมากเลยอ่ะพี่เบิร์ด
ใช่
ครับ
พี่เบิร์ดธงชัยเหรอคะ
<laughs>
<laughs> พี่เบิร์ดค่ะตอนออกตอนออกจากที่ทำงานประจำแล้วกะว่าจะมาเปิดร้านขนมแม่เนี่ย
ไม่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 
เกิดอะไรขึ้นพี่ถึงมาเปิด
ก็เป็นพนักงานประจำมาอยู่สิบสองปีนะ
ค่ะ
เบื่อละไม่อยากรับเงินเดือนละ
ครับและใช่ใช่ครับพี่ก็
ถูกเจ้านายจิกกัดจิกโขก
<laughs> ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นครับ
<laughs> อ่า
เอ่อประกอบคุณแม่ไม่สบายด้วยครับก็เลยตัดสินใจเอางั้นลาออกมาดูคุณ
เจ้า
แล้วเป็น
แม่ก่อน
นายโหดเหรอ
ไม่โหดครับไม่โหดครับ <laughs> ใช่ครับขนม
เป็นสูตรด้วยนะเป็นสูตรของคุณแม่เลยไหมพี่ มั่นใจว่าแบบอร่อยเลย
ขนมทุกอย่างนี้จะเป็นสูตรของคุณแม่เลยครับเราก็มาดัดแปลงให้เข้าเข้ากับยุคเข้ากับสมัยมาก
ค่ะ
ร้านอยู่แถวไหนพี่เบิร์ด
ขึ้นนะครับ เอ่อสาขา original จะอยู่ที่หลังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับที่เชียงใหม่ครับ
อ่า
เด็กรุ่นไม่กินเยอะสิเนาะ
ใช่ครับ
ตอนแล้วก็เกิดเด็กรุ่นไม่กินเยอะๆบอกว่าพี่ก้องปิยะยินดีจะช่วยทุนการศึกษานะ
<laughs> จะช่วยเหรอคะเธอเสน่ห์ของร้านขนมแม่ล่ะครับพี่เบิร์ดค่ะที่แบบแตกต่างจากที่อื่นที่แบบคนมาต้องมาซ้ำ
ของเราก็คือจะเน้นเน้นหวานน้อยนะครับเน้นเน้นอะไรที่เป็นกะทิอะไรที่เป็นมะพร้าวเครื่องเนี่ยเราจะจัดเต็มเลยนะครับมะพร้าวก็จะเน้นๆเลยครับอืม
ค่ะ อืม ค่ะ อืมแล้วสไตล์ล่ะคะที่แบบว่าต้องแบบแนวมินิมอลสีสันแบบสดใสน่ารับทานอย่างเงี้ย
เราเหมือนเราก็จะปรับภาพภาพลักษณ์อะครับที่แบบโอ้ยขนมไทยจะต้องโบราณแน่เลยเนี่ยครับใช่
ภาพจำภาพจำแบบเก่าๆอืม
เราก็มาปรับให้ดูทันสมัยขึ้นอ่าร้านก็ดูสไตล์เป็นมินิมอลมากขึ้นนะครับ
ค่ะโอ้โห
อ่า
ร้านกรุงเทพที่ไหนอะ
กรุงเทพก็จะมีอยู่ประมาณห้าหกสาขานะครับ
รวยนะเนี่ยมีเมียยังเนี่ย
<laughs> พี่ก้องสามสิบสามสาขาแล้วอะ
อ๋อ
ครับสามสิบสามสาขาไม่มีครับ
มีเมียยังเนี่ย รวยยัง
ประชิด
ที่ไหนบ้างขึ้นดู
เยอะมากขึ้นเลย
พูดไม่หมดพูดก็หมดรายการพอดีอะ
อ่านี่
เอาไปชิมดีกว่าชิมเลย
ชิมด้วยเพราะว่าร้านนี้นะคะเขาราคาย่อมเยาด้วยเริ่มต้นที่ราคาเท่าไหร่พี่พี่เบิร์ต
เริ่มต้นที่สี่สิบบาทครับ
เริ่มต้นสี่สิบ
อะไร
แพงสุดแพงสุดแปดสิบบาทเองครับ
จะบ้าหรือเปล่าพี่เบิร์ต
อ๋อ
ตายแล้วไม่ใช่ไม่เป็นเมียละขายอะไรก็ไม่รวย
แต่
รวยอยู่ตรงกลาง
เออไป search ได้เลยนะคะเพราะว่าตอนนี้มีสามสิบสามสาขานะคะอร่อยมากๆเลยกับร้านนี้เลยขนมแม่ตอนนี้เราจะมาชิม
อันไหน original
อ่า
Original ของเราเป็น signature ก็คือบัวลอยมีไส้ครับ จะเป็น
นี่อันนี้
ใช่ใช่ครับทานกับไอศครีม
แต่ทำไมคุณมีคุณมีไข่เลยด้วยเนี่ย
อันนี้ไอศครีม
อ๋อ
ไอศกรีมครับพี่
ครับ
ไอศครีมอ๋อนึกว่าไข่อันนี้ไอศครีมนี่อันนี้อะไรสี่สิบ
อันนี้จะเป็น ห้าสิบห้า บาทครับ
อ่าอู้ถูกมาก
ไข่สี่สิบจะแบบตีเลย
สี่สิบจะเป็นขนมไทยนี่เลยครับถ้วยละ สี่สิบ บาท
คองแคงนี่มีให้แนะนำดีกว่าว่ามีอะไรบ้างวันนี้ขนม
อ๋อเดี๋ยวลองดูสิ
ขนมไทยวันนี้จะมีมีเก้าเมนูนะครับ
ไทยโซนขนมไทย
มีกล้วยบวชชีมีฟักทองแกงบวช
ค่ะ ค่ะ
มีของแครงมะพร้าวอ่อน
ค่ะ
มีข้าวเหนียวเปียกลำไยสาคูอัญชัน
ค่ะ
เต้าส่วน แล้วก็ข้าวเหนียวดำเปียกครับ
และนี้ล่ะคะ
อันนี้อันนี้ข้าวเหนียวถั่วดำมะพร้าวอ่อนครับ
เดี๋ยวเขาลองกิน
น่ากินมาก
อันนี้จะเป็นของแข็งครับ
กินเลย ของแข็งกินอย่างละกิน
มาถึงก็ควักเลยนะคะ
กินอย่างละคำ
อ่า
ของแข็งของแข็งคำหนึ่งก่อน
อันนี้พี่ก้องทานของแข็งนะต้องต้องลองชิมก่อนว่าหวานน้อยอร่อยมากหรือเปล่า
อร่อย
เป็นยังไงบ้าง
อร่อยเนี่ยอร่อย
อันนี้ข้าวเหนียวเปียกลำไยครับ
ข้าวเหนียวเปียกค่ะอ่าข้าวเหนียวเปียกลำไย
จากกะทิกะทิกะทิ
เดี๋ยวต้อง กะทิเค็มอยู่นี่ครับ
พี่เบิร์ดค่ะถามไปด้วยดีกว่าระหว่างพี่ก้องชิมการเลือกวัตถุดิบที่ร้านขนมแม่ล่ะครับพี่
ครับ คือตัวตัววัตถุดิบเราก็จะเน้นเอ่อที่มีคุณภาพนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เน้นสุขภาพให้กับทางลูกค้าด้วยเราเราเราเลยเน้นแบบหวานน้อยอ่าจะไม่ได้หวานมากเลยครับ
หวานน้อย
เราเน้นเอ่อความเป็นกะทิครับเน้นคุณวัตถุดิบที่มีคุณภาพ
อ่า อืม
อร่อยอ่ะ
แทนครับ
แล้วพวกกะทินี่ของของที่เป็นของไทยแบบนี้เนี่ยวันหนึ่งถ้าเกิดขายไม่หมดนี่ทิ้งเลยไหม
ทิ้งเลยครับ ขนมไทยเนี่ยครับถ้าถ้าทางร้านขายไม่หมดเราทิ้งเลย
อืมอืม
เพราะว่าเป็นกะทิครับมันเหลือมันเหลือมันค้างคืนไม่ได้
ไม่ได้
โยนมาทางนี้ข้าวเหนียวดำ
ใช่ครับ
โยนมา
กะทิ
นี่
ทางนี้
กะทิเค็มอยู่ด้วยครับ
กะทิอยู่ตรงโน้นตรงโน้นพี่ก้องแล้วก็บัวลอย
นี่พี่เบิร์ต
อืม
กะทิเค็มดีมาก
ครับ
คือมันแบบเข้มข้นอร่อยเลยอ่ะ
ดีไหม อ่าแล้วก็ต้องบอกเลยว่าร้านนี้ signature คือบัวลอยใช่ไหมพี่บัวลอยมีแบบไหนบ้างบัวลอยนี้ที่พี่ก้องชิม
ใช่ครับบัวลอย บัวลอยจะเป็นบัวลอยมีไส้ครับ เป็นไส้มะพร้าวเหมือนเหมือนขนมต้มอะครับ
ค่ะ ข้างในมีไส้มะพร้าวด้วย
ใช่ครับแล้วอันนี้ตัวไส้เนี่ยเราเคี่ยวเกือบหนึ่งชั่วโมงเลยนะครับกว่าจะได้ตัวไส้มาครับ
เดี๋ยวเออ โอ้โหพิถีพิถันมากนะคะยังคงความเป็นขนมไทยนะครับเพราะว่ามีขั้นตอนเยอะแยะมากมายแต่เดี๋ยวช่วงหน้าจะมาชิมกันต่อตอนนี้ค่ะเรามาพูดนะคะถึงงานก้าวด้วยธรรมดีกว่าพี่ก้องเป็นการวิ่งการกุศลนะคะครั้งที่เก้าค่ะที่จัดขึ้นนะคะในวันอาทิตย์ที่เก้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดอ่าโทษทีค่ะจัดขึ้นวันที่เออวันที่เก้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดไปตีกับกับซุปตารันหนูจำผิดโดยจะเริ่มปล่อยตัวตั้งแต่ตั้งแต่ตีห้านะคะที่ลานคนเมืองกรุงเทพมหานครค่ะต้องบอกเลยว่านักวิ่งนะคะจะได้สัมผัสเส้นทางที่สวยงามที่สุดค่ะใจกลางเกาะรัตนโกสินทร์เลยนะคะผ่านแลนด์มาร์คทางประวัติศาสตร์นะคะอันทรงคุณค่าและพลาดไม่ได้ค่ะกับมุมนะคะถ่ายภาพหายากมากพระปรางแปดองค์นะคะณวัดพระแก้วค่ะไปพร้อมกับคนบันเทิงที่มาร่วมนะคะวิ่งในงานการกุศลครั้งนี้เปิดให้สมัครนะคะระยะห้ากิโลเมตรและ
เอาพูดสิ
สิบจุดห้า กิโลเมตรค่ะรายได้ทั้งหมดนะคะกับการวิ่งครั้งนี้ของงานก้าวด้วยธรรมจะมอบให้แก่ สิบเก้า โรงพยาบาลทั่วประเทศเพื่อจัดหาอาคารและเครื่องมือแพทย์รวมไปถึงช่วยเหลือผู้ป่วยผู้ยากไร้ด้วยนะคะสมัครได้แล้วตั้งแต่วัน
มันไม่ละลาย
แช่แข็ง
นี้นะคะที่แอดไลน์ก้าวด้วยธรรมนะคะหรือที่วัดบวรนิเวศวิหารทุกวันอาทิตย์ค่ะเวลา สิบโมงเช้าถึง สี่โมงเย็นติดตามรายละเอียดราคาได้ที่ Facebook Fanpage นะคะก้าวด้วยธรรมค่ะคุณผู้ชมค่ะตามที่ขึ้นหน้าจอนี้เลยพี่ก้อง
ไปเลยค่ะไปเลยอร่อยมากๆเลย
ช่วงหน้ามาชิมกันต่อกับร้านขนมแม่มีหลากหลายเมนูเลยเลิศมาก
เออ
homemade ค่ะคนไทยค่ะ
เจ้าของไห่หล่อด้วยอุเจมเท้ากำนิกระตองเนี่ย
อ่าพักสักครู่ค่ะ
ก้องซด
พชร์มู
ดีมากกำลังดีมาก
บัวลอยไอศครีมอัญชันเลิศมาก
เอาบอกเบอร์บอกเบอร์
อ่าบอกเบอร์ก่อนค่ะ
ครับเอ่อเบอร์โทรติดต่อนะครับ ศูนย์หกหนึ่ง เจ็ดเก้าเจ็ด หนึ่งหกสี่สี่ ครับ
เดี๋ยวไล่เลย
อืม
เดี๋ยวช้าอันนี้อะไรฮะ
อันนี้จะเป็นเอ่อไอศครีมใส่กับท็อปปิ้งครับ
เท่าไหร่อันนี้เท่าไหร่
อันนี้ราคา หกสิบ บาทครับ
ถูกมาก
ขายกดราคา
ครับ
อันนี้อะไรฮะ
อันนี้จะเป็นบัวลอยอัญชันครับ จะเป็นเอ่อเราจะใช้สีอัญชันมาทำครับ
เท่าไหร่ฮะ เท่าไหร่ฮะ
อันนี้ถ้วยละสี่สิบบาทครับ
ถูกมากอันนี้ก็คือเป็น signature เลย
ใช่ตัวขนมขนมไทยจะถ้วยละสี่สิบบาทหมดเลยครับ
บัวลอยที่นี่ อันนี้กล้วยบวชชี
กล้วยบวชชีสี่ เต้าส่วน
อ่า
ข้าวเหนียวดำ
ข้าวเหนียวดำอันนี้ข้าวเหนียวเปียกลำไยค่ะ
รอเดี๋ยวสิเขาอ่านตรงนี้อยู่เดี๋ยวตบเลย
<laughs> ช่วยพูดด้วยเดี๋ยวชิมไม่ทันอ่า
พิธีกรรายการไม่รู้เรื่องนี่
หนูช่วยพูดเดี๋ยวชิมไม่ทัน
อันนี้อะไรฮะ
อันนี้จะเป็นขนมปังราดซอสกะทิอัญชันครับทานกับไอศครีมรวมมิตร
เท่าไหร่ฮะนี้
อันนั้นจะนะหกสิบห้าบาทครับ
อาจจะกิน
ถูกมาก
อาวุธนี้ด้วยนะ
อันนี้ฟักทองแกง
ฟักทอง
ถ้าแกงบวชแกงบวชเลิศ
บวชครับ
สี่สิบ
ใช่ครับ สี่สิบบาทครับ
คุ้มมากอันนี้ก็นี่
อันนี้
อันนี้ก็ สี่สิบบาท
สาคู
สาคูอัญชันครับ
แล้วนี่ท็อปปิ้งอะไรท็อปปิ้งนี่อะไรฮะ
ท็อปปิ้งจะเป็นเอ่อใส่กับน้ำแข็งกับไอศครีมครับ ท็อปปิ้งเราจะมี สิบหก รายการครับ
สิบหกรายการ
สิบหก รายการครับ
เยอะมาก
เยอะมาก บัวลอยเขาอร่อยจริงๆนะคะหวานน้อยนะคะไส้ดีมากแล้วมีมีไอศครีมด้วย
แล้วนี่ไอศกรีมคุณไม่ทำไมไอศกรีมคุณยังแข็งอยู่เลยอ่ะ
อันนี้เราจะตักแบบแช่แข็งเอาไว้ไว้สำหรับ Delivery อะครับ พวก Grab Food Shopee Food
นี่นี่สีสีนี่ตัวอะไรสีรสอะไร
ไลน์ แมน นะครับ สีอัญชันครับ เป็นรสกะทิครับ
อร่อยเหรอ
ใช่ครับ ลอง
อร่อย
ผมพี่เบิร์ดทำไมยังแข็งอยู่เลยเนี่ย
ลองทาน เพราะว่าแช่แช่แข็งมาครับ
อ๋อ
แต่ที่ร้านนะคะก็ยังมีเมนูน้ำแข็งใสเยอะมากเลยเนาะที่เมื่อกี้ที่พี่ก้องบอกไป
ใช่ครับ
น้ำมีอะไรบ้างคะ
อันนี้เราก็จะมีใส่กับเอ่อกะทิ
อืม
อร่อยไหม
สดกับกะทิน้ำตาลเคี่ยวครับ
อร่อยเลิศ
หวานน้อยด้วยนะพี่ก้องเนาะแล้วก็ยังแบบว่ามีความเป็นธรรมชาติด้วยนะคะ
เออ อันนี้อันนี้อะไรไม่อะไร
อันนี้จะเป็นรสรวมมิตรครับ
สูตรต่างๆกับคุณเบิร์ตที่มันไม่เหมือนที่อื่นเนี่ยนอกจากเป็นของคุณแม่แล้วแล้วด้วยพี่เบิร์ตก็ยังมาปรับด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เราเราก็มามาปรับภาพภาพลักษณ์แล้วก็มาปรับเรื่องรสชาติให้มีความเอ่อหวานน้อยลงอะครับ
อืม อ่า
และ
เพื่อเพื่อให้เข้ากับยุคสมัยมากขึ้น
แล้วภาพลักษณ์ก็ดูวัยรุ่นเนาะดูเข้าถึงเนาะแล้วก็
ใช่ครับใช่
นี่ไง
มีหลากหลายมาก
ขายแบบนี้
ใช่ครับอันนี้จะเป็นแบบว่าพร้อมทานมี
มีรสอะไรบ้างพี่
หกรสชาติครับ
เท่าไหร่อ่ะเท่าไหร่
อันนี้ถ้วยละ ห้าสิบห้า บาทครับ
อืมเป็น homemade
อืม
อืม
เลยมีรสมีรสหลายรสรสชาติ
ใช่
อันนี้อะไรครับเนี่ย
เลย
อันนี้จะเป็นเอ่อกะทิสดครับไว้ราดราดตัวน้ำแข็งใสครับกับกะทิน้ำตาลเคี่ยวครับ
อ่า
อืมจะ
ลูกค้าอ่าแล้วลูกค้าที่มาทานล่ะครับพี่มีกลุ่มไหนบ้าง
เอ่อส่วนใหญ่ของเราก็จะเป็นตั้งแต่วัยรุ่นจนถึงเอ่อคนมีอายุเลยครับ เพราะว่าถ้าถ้าคนมีอายุก็จะชอบพวกขนมไทยเนี่ยครับอืมรุ่นรุ่น
ค่ะ อืม
อร่อย
คุณพ่อคุณแม่เราอะไรเงี้ยครับ
ของแข็งรสมาก
ใช่
ครับ
เลยอ่ะ
เด็กรุ่นใหม่ก็รับทานได้นะคะขนมไทยหายากนะที่แบบอร่อยอร่อยนะไม่ได้หวานแบบว่าตัดตัดตัดท้องเลยไม่เลยคืออร่อยมากเลยรสชาติดี
อืม อร่อย แข็งไม่หยุดเลยแข็งแข็งเลยเนี่ย
<laughs> เตรียมมาอย่างดีนะครับเพราะว่าจุดเริ่มต้นมาจากจังหวัดเชียงใหม่แต่ตอนนี้กระจายทั่วประเทศสามสิบสามสาขาคิดดูสิ
บอกเบอร์บอกเบอร์
เออมีเยอะมาก
ครับก็ก็เบอร์โทรนะครับถ้าสนใจก็
ค่ะ
ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด เก้า เจ็ด หนึ่ง หก สี่ สี่ ครับหรือเข้าไปในเพจ
ค่ะ
Facebook ก็ได้ครับ search คำว่าขนมแม่ได้เลยครับ
มีโปรไม่มีโปร
อ่า
อ๋อก็ถ้ามีโปรโมชั่นนะครับถ้าคุณลูกค้ามาจากรายการก็จะลด
ค่ะ ก้องซดพชร์มูนะคะลดให้
อ่าลดส่วนลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับภายในเดือนกันยานี้ครับ
อ่า
เธอ
อืม
ฮะสี่สิบจะลดอีกสิบเปอร์เซ็นต์ลดอีกสี่บาท
ครับ ครับ
จะเหลืออะไรเหรือพี่เบิร์ต
เหลือครับเหลือ
<laughs>
นี่น่าถึงไม่มีเมียไง
ครับ
อ่า
เนี่ยเพราะเธอถึงไม่มีเมียว่าอย่างเงี้ย
พี่เบิร์ดแล้วอยากรู้ว่าช่องทาง Delivery มีไหมสมมติว่าถ้าเกิดคนอยากทานขนมไทยแบบไปเสิร์ฟหน้าบ้านเลย
ครับมีครับ Delivery ก็คือมี Shopee Food มี
ค่ะ
ไลน์ Man มี
ค่ะ
Grab Grab Food ครับ
ค่ะ มีหมดเลย
มีใช่ครับ
คือสั่งได้หมดเลยนะคะ แล้วก็สดใหม่อร่อยวันต่อวันนะ รับรองเลยว่าเหมือนกินที่ร้านเลยนะคะ ไอศครีมวันนี้ที่เป็น homemade นะคะ มีเจ็ดรสชาติด้วยกันใช่ไหมพี่
มีมีหกรสชาติครับหกรสชาติด้วยกัน
หกรสชาติมีอะไรบ้างพี่ มีรส
มีมะม่วงมีเผือกมีน้ำตะโนดมีชาไทยมีอัญชันแล้วก็มีรวมรวมมิตร
ค่ะ ค่ะ
นี่
ครับ
หลากหลายมาก
ไอศกรีมกะทินะ
เลิศไหม
กินกับข้าวเหนียวอร่อยมาก
ข้าวเหนียวข้าวเหนียว อุ้ยข้าวเหนียวหนูชอบมากข้าวเหนียวมูน
พี่ก้องราดราดกะทิสดด้วยได้นะครับ
เอาหล่อยิ่งเลิศเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับอันนี้จะเป็นกะทิสดเลยครับ
โหน่าทานมาก แล้วแบบว่าเมื่อกี้หนูทานเข้าไปนะบัวลอยที่เป็น signature นะเป็นไส้มะพร้าวนะ มันหวานพอดีพอดีนะ แล้วแป้งเหนียวนุ่ม
ใช่ครับ
กลัวอ้วนเหมือนพี่เบิร์ต
มาก
ของ
กลัวอ้วนสองถ้วยแล้วช่วยด้วย
ของเราก็จะใช้กลิ่นธรรมชาติเลยจะไม่อบควันเทียนอะไรเลยอะครับ
อืม อ่า แล้วคิดว่าขนมไทยของเราเนี่ยมันยกระดับจะไปได้ถึงไหนพี่ อยากให้มีกี่สาขาดี
ก็คือตอนนี้เราเราก็ภูมิใจแล้วเพราะว่าเราเรามีไปต่างประเทศก็คือจะเปิดที่มาเลเซีย
อ่าเอาจะมีต่างประเทศแล้ว อ่า
ก็
ดูสิเห็นไหม
ก็ ก็ก็ก็ภูมิใจเพราะว่ามันเป็นขนมบ้านเราอะครับเป็นขนมไทยแล้วคนมาเลชอบเพราะว่าเรามีสาขาอยู่ที่สาขาสุไหงโกลกอะครับแล้วมาคนมาเลก็จะข้ามมากินเยอะครับ
อืม ใช่ เออ โอ้ ก็คือเป็นการเอ่อกระจายเนาะ
จนลูก ใช่ใช่
กระจายเหมือนเป็นซอฟต์พาวเวอร์นะครับ เป็นขนมไทยนะคะในวันนี้
อันไหนเอากลับบ้างอันไหนแจกบอกเลยนี่บอกเขา
ได้หมดเลยครับ
ตายแล้ว
<laughs> แหม
ตายแล้ว
หนูอยากลองชิมข้าวเหนียวว่ะหนูชิมข้าวเหนียว
อันนี้ทานกับกะทิเค็มตรงนี้ครับ
หมายถึงว่า เดี๋ยวให้ทีมงานหยิบกินได้เลยเหรอ
ได้เลยครับได้เลยครับ
ไอ้อย่างเงี้ย
ตักทานได้เลยครับ
บ้า ทำไมต้องสปอร์ตอย่างเงี้ย
มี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 ถ้วยใส่กลับบ้านมาด้วยนะครับ
อ่า
อุยตายแล้ว
น่ารักมากแต่ถ้าอยากไปทานที่ร้านนะ คุณไปทานได้นะทั้งครอบครัวเลย มีให้เลือกเยอะมากเลย
ใช่ครับ
บอกเบอร์บอกเบอร์
เออ ช่องทางการติดต่อค่ะ เบอร์อะไรครับพี่
เบอร์ศูนย์หกหนึ่งเจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่งหกสี่สี่ครับ
เหลือกี่นาที
ค่ะ
อยากพูดอะไรพูดไปเลยพูดไปเรื่อย
ศูนย์ เก้า สี่ เก้า เก้า สาม ห้า แปด เก้าห้า ด้วยนะคะ
อ๋ออ๋อ อ๋อใช่ครับ
พูดไป
อ่า
ใช่ครับ
เลยพูดไปเลยพูดไปเลย
ก็ก็ถ้าลูกค้าสนใจเอออยากลองชิมลองทานก็แวะเวียนมามาทานได้จะมีสาขาทั่วประเทศเลยครับสามสิบสองสาขาในประเทศแล้วก็อีกหนึ่งสาขาที่จะกำลังจะเกิดขึ้นคือที่ต่างประเทศครับ
ค่ะ
ที่ที่ที่รัฐกาลันตันที่มาเลเซียครับ
คิดดู สามสิบสาม สาขานะคะ ภายใน สาม ปี
ใช่ครับ
นี่คือจุดเริ่มต้นนะคะ ของคนที่แบบว่า เฮ้ย มีสูตรขนมที่ดีแล้วออกมากล้า กล้าที่จะมาทำแบรนด์ตัวเองอะค่ะ แล้วก็ทำให้มันได้ดี ปรับปรุงให้มันเข้ารสเข้าปากนะคะ
ครับ
คนไทยและต่างชาติ รวยได้เลยอะอย่าบอกนะไม่มีโอกาสถ้าเราไม่เริ่มลงมือทำดูคุณเบิร์ตเป็นตัวอย่าง
ครับ
อร่อยมากข้าวเหนียวเปียกลำไยพี่ก้อง
อืม
ลำไยสดมาก อร่อยแบบนี้พี่ก้องต้องขอกราบค่ะ พี่เบิร์ดค่ะกับ
ครับก่อนครับ
ร้านขนมดีๆนะคะ สไตล์มินิมอลสดใสค่ะจากร้านคุณแม่นะคะ
อร่อยจนต้องกราบ
ค่ะ อร่อยมากๆเลยพี่ก้องค่ะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันต่อ
เขาจะเขาจะเป็นลำไยหน่อย
ฮะ
ข้าวเหนียวเป้งลำไย
เขาจะเป็นลำไย เอาบอกเบอร์บอกเบอร์
เออ
เดี๋ยวช้า
บอกบอกรอบรอบที่สามก็ได้ <laughs> ก็คือถ้าถ้าลูกค้าสนใจแฟรนไชส์เพราะตอนนี้เรามีแฟรนไชส์ด้วยนะครับ
อ่ามีแฟรนไชส์ด้วย
อ่าถ้าถ้าลูกค้าสนใจแฟรนไชส์ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยครับศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด เก้า เจ็ด หนึ่ง หก สี่ สี่ครับ
ค่ะโอ้แล้วคุณก็จะได้แบบว่ามีธุรกิจด้วยโดยที่ไม่ต้องมานั่งคิดสูตรเองนะครับ
ใช่ครับ
เชื่อใจได้เลยนะครับ เพราะคุณเบิร์ดนี่มีตัวตนนะคะ
พี่พี่ก้องออกให้ผัวออกเป็นใช้ผัวได้ไหม
ได้เลยครับ
ให้ผัวทำได้ไหม
ได้เลยครับ
ตอนนี้ผัวที่บ้านเกลียดตัวเป็นขนเลย
<laughs> ใครนะคะที่อยากมีอาชีพก็สามารถติดต่อได้ด้วยหรือว่าอยากอร่อยก็สั่งไปเลยนะคะ ที่ช่องทาง Delivery นะคะ Grab Line Man Shopee Food มีหมดเลยนะคะอ่าแล้วเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่พี่ก้อง เดี๋ยวเรามาชิมกันต่อหลังเบรกเนาะช่วงหน้าค่ะยังมีอะไรดีๆนะคะมาเสิร์ฟคุณผู้ชมต่อค่ะ
ก้องซด
พชร์มู